โตโน่โพสต์ภาพนี้ลงไอจีหลังภารกิจสำเร็จ ชาวเน็ตเห็นตรงกันทั้งประเทศ จบลงแล้วสำหรับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ของนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดัง โตโน่ ภาคิน ที่มีการว่ายน้ำโขงเสร็จสิ้นแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับยอดบริจาคตอนนี้ทะลุ ห้าสิบ ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อจะนำเงินไปบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว นำไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่ขาดแคลน ล่าสุดโตโน่ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม โพสต์ภาพปอกแขนไทยลาว พร้อมแคปชั่นยิ้ม พร้อมเช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนม ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม